เดี๋ยวมันฟักออกมาอย่างเงี้ยรีบเอาออกเลยนะครับอย่าให้มันอยู่นาน อยู่นานเอาไปเอ่อเอาไปอนุบาลเลยดีที่สุดนะครับดูเท้านะครับเท้าแข็งแรงนะครับผมเท้าแข็งแรงทุกตัว ตู้ฟักไข่ต้นกล้าฟาร์มก็ฟักอีกแล้วนะครับผมแบบไม่ต้องกลับไข่ นะครับผมสามตัวนะครับสามตัวแล้วก็รุ่นเดียวกันก็ทยอยออกมานะครับ นี่ครับก็กำลังเจาะนะครับผม เจาะหนึ่งสองนะครับผม สามจุดนี้นะครับสาม จุดนี้นะครับสามสี่ ห้าหกนะครับก็ทยอยเจาะกันออกมาพวกนี้ก็อีกประมาณวันหนึ่งสองวันนะครับ ก็ทยอยเจาะกันออกมานะครับตู้ฟักไข่ต้นกล้าฟาร์มไม่ต้องกลับไข่นะครับวางเอาไว้เฉยๆมันก็ฟักนะครับถ้าเกิดว่าเราจัดสรร อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นได้ดี นะครับความชื้นได้ดีมันก็จะฟักนะครับ เป็นเทคนิคเฉพาะนะครับผมเทคนิคเฉพาะนะครับ จะไม่ได้เป็นสาธารณะนะครับต้องขอโทษด้วยแต่ก็คือยืนยันนะครับฟักแน่นอนนะครับลูกเจี๊ยบลูกไก่แข็งแรงครับผม นะครับ ไม่ขาเป๋นะครับ อ่ะเด็กๆไปโชว์ตัวหน่อยสิ อ่ะนะนะนะ อืมนะครับอันนี้ลูกไก่พันไข่นะครับใครสนใจอยากได้ไข่เชื้อก็สั่งได้นะครับ นะครับนี่ครับผม นี่คือลูกไก่นะครับที่ฟักมาแบบไม่ต้องกลับไข่นะครับ อยากให้ก็ได้ลองใช้กันนะครับได้ลองใช้กันมันก็สะดวกสบายดีนะครับสะดวกสบายมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันอยู่ที่ความรู้นะครับมันอยู่ที่ความรู้มันอยู่ที่จังหวะนะครับอยู่ที่จังหวะการให้น้ำนะครับการให้ความชื้นนะครับเรื่องของอุณหภูมิการกระตุ้นเชื้อนะครับมันจะมีมีมีเยอะครับมี เนี่ยพอสมควรนะครับผมไม่ใช่ว่าแค่ว่าเราเอาแค่ไอ้ หลอดไฟส่องเฉยๆไม่ใช่นะครับผม นะครับเดี๋ยวนะครับนี่ครับ นี่เห็นไหมพวกนี้ก็กำลังเจาะกันอยู่เห็นไหม ก็กำลังเจาะนะครับอันนี้เราก็สามารถทำทำคลอดได้ด้วยนะเพราะว่าเนี่ยไข่ของต้นกล้าฟาร์มเวลามันฟักเนี่ยเวลามันจะประมาณเนี้ยครับผม เนี่ยมันจะกรอบแห้งกรอบเพราะว่าความชื้นมันถึงความชื้นตั้งแต่ห้าสิบนะครับห้าสิบถึงถ้าเกิดว่าแคบแคบนะคือห้าสิบถึงห้าสิบเก้าแต่มันก็สามารถที่จะฟักได้โอเคก็คือห้าสิบถึงหกสิบห้าก็เยี่ยมหมดนะครับผมเยี่ยมเยี่ยม นะครับเนี่ย ฟักออกมาฟักมาเสร็จมาปุ๊บเนี่ยแนะนำนะครับแนะนำให้เอาออกเลยนะครับเอาออกเลยไปอนุบาลเลยนะครับผมไม่ควรจะมาอยู่ในนี้ ครับผมเดี๋ยวจะพาไปอนุบาลนะครับผม อ๋อเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งขอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปทำปกนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการตู้ฟักไข่นะครับ ตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มนะครับ ขนาด ห้าสิบ ฟองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แบบไม่ต้องกลับไข่ก็ฟักได้ดีนี่ครับอ่ะให้ให้ดูไก่น้อยนะครับเอ่อนี่ครับผมโอเคนะเนี่ยถ้าเกิดต้นกล้าทำดีๆลูกทำดีๆครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการนะครับ อันนี้นะครับผมมีพร้อมบริการพร้อมส่งนะครับ เป็นตู้ที่สามารถที่จะกระตุ้นนะครับ กระตุ้น
มีใคร
เชื้อ ตู้ตู้ฟักไข่ได้เลยนะครับ กระตุ้นได้นะครับ คราวนี้นะครับผมเดี๋ยวมามาให้ดูนะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีสามตัวนะครับอ่านะครับ ส่วนที่เห็นที่ให้ดูแล้วเนาะแล้วก็นี้อย่างที่ดูนะครับ ดูที่ฝานะครับ ฝาถังนะครับ เตรียมในการระบายความชื้นนะครับ เตรียมระบายความชื้นได้อยู่แล้วนะครับ ใหญ่โตโมโหลานไม่เหมือนเจ้าในไหนในประเทศและในหลายๆประเทศทั่วโลกด้วยนะครับผมนะครับ แต่ว่าฟักได้แน่นอนเนี่ยกำลังเจาะเปลือกไข่อีก สี่ห้า ฟองนะครับ แล้วก็ช่องระบายความร้อนนะครับ ช่องระบายความร้อนนะครับ นะครับถึงสามช่องนะครับ ซ้ายขวานะครับมีมีซ้ายขวาด้วยนะครับสามช่องห้าคูณห้านิ้วเลย ระบายอากาศได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ช่องระบายความชื้นเพราะตู้ฟักไข่ต้นกล้าฟาร์มทำความชื้นได้ในระดับสุดจัดตั้งแต่ห้าสิบยันจะเป็นร้อยเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็แนะนำนะครับ แนะนำนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ติดต่อเข้ามาได้เลยครับนี่ครับลูกเจี๊ยบลูกไก่ โอเคนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผม นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีสาระเรื่องของตู้ฟักไข่หอยเชอรี่ แล้วก็เลี้ยงจิ้งหรีด แล้วก็ การเกษตรที่สามารถทำเงินได้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยขอบคุณครับ